ลือนะครับคือนะครับจำน้องหญิงกับท่านพี่ได้ไหม เนี่ยท่านหญิงที่น้องหญิงที่มีไอ้ไม้ถึกๆเนี่ยฮะเขาจริงๆเขามี3คนนะมีน้องหญิงท่านพี่และพี่โดมคนหนึ่งสื่อสารกับพระพุทธเจ้า5พระองค์อีกคนหนึ่งถอดรหัสอีกคนหนึ่งพอถอดรหัสแล้วเขียนออกมาเป็นภาษามนุษย์นะครับ3คนนะครับผมเจอเขาอยู่หลายครั้งมากนั่งอยู่ในรายการผมนะฮะเขาตัวจริงเขาก็น่ารักดีก็สนุกดีนะครับ เขาก็จะเรียกว่านะตอนนี้เขาก็เป็นอินฟลูนะฮะ3คนนี้ คือ3คนที่คุยกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรของเขาได้โดยที่เราไม่สามารถเอาผิดเขาได้เราเคยพูดเรื่องนี้กันหลายทีแล้วนะครับ เพราะเขายังไม่ละเมิดอะไรที่มันเข้าองค์ประกอบที่จะถือว่าผิดกฎหมายเลยนะฮะ เขาเป็นอินฟลูเอนเซอร์ถูกมองว่าเป็นแบบนั้นเพราะมีคนติดตามนะพี่แขกมีคนเชื่อ ก็มีอิทธิพลต่อคนกลุ่มหนึ่งไม่มากก็น้อยล่าสุดไปแสดง MV ด้วยนะพี่แขก ไปเล่น MV นะครับให้กับเก่งทัชยะด้วยอ่ะผมว่านี่คืออินฟลูเอนเซอร์รูปแบบหนึ่งคือ ได้ attention จากคนในมุมนั้นนะครับแต่ที่จะเล่าให้ฟังก็คือล่าสุดนี้เขาได้ใบประกาศเกียรติคุณ นะครับ ซึ่งใบประกาศเกียรติคุณนี้เดี๋ยวนะผมขอดูชัดๆนะฮะ เป็นการประกาศเกียรติคุณ บอกว่าแต่งตั้งเป็นทูตท่องเที่ยววิถีพุทธ ซึ่งล่าสุดนะครับคุณสรวงศ์เทียนทองรัฐมนตรีว่าการการท่องเที่ยวและกีฬาออกมาเปิดเผยบอกว่าเรื่องนี้อยู่ภายใต้การดำเนินการของโครงการ ส่งเสริมการท่องเที่ยววิถีพุทธ 2567 ถึง 2568 ซึ่งจัดขึ้นโดย อนุกรรมการฝ่ายกิจกรรมส่งเสริมพระพุทธศาสนามหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยร่วมกับกรมศาสนากระทรวงวัฒนธรรม นะครับมอบประกาศเกียรติคุณแก่ศิลปินอินฟลูเอนเซอร์และเน็ตไอดอลนะครับที่เป็นเพื่อในการส่งเสริมการเป็นทูตส่งเสริมการท่องเที่ยววิถีพุทธและปฏิบัติหน้าที่ในการรณรงค์ ประชาสัมพันธ์เรื่องการท่องเที่ยววิถีพุทธ ประจำปี 2567 พี่แค่ผมไม่รู้ผมจะพูดว่าอะไรเลยอ่ะผมอยากจะแบบ ผมทึ่งมากเลยอ่ะที่มันออกมาเป็นแบบนี้ได้จริงๆอ่ะ <laughs> ถามจริงมันมีหลายหน่วยงานมากเลยนะที่จะช่วยดึงรั้งสติกันไว้อ่ะ ผมพยายามอ่านให้ฟังว่ามันมีกี่หน่วยงานกี่กรมภายใต้การดูแลและสังกัดไม่มีใครเห็นชื่อและไม่มีใครเอ๊ะและไม่มีใครแบบหยุดนะแกเลยเหรอจนกระทั่งในที่สุดแล้วทั้งหมดเนี้ยมัน wake up หรือมัน woke กันขึ้นมาจากการที่ เสียงของประชาชนคือเฮ้ยอย่างพร้อมเพรียงกันดังมากนะครับและในความดังมากนี้ปรากฏว่าคนที่ได้สติก่อนคือน้องหญิงนะคะน้องหญิงท่านพี่และพี่โดมเป็นคนออกมาประกาศขอคืนประกาศนียบัตรนี้เองก่อนที่จะมีการเคลื่อนไหวออกมาจากหน่วยงานหรืออนุกรรมการใดๆที่รับผิดชอบทั้งสิ้นว่าเพื่อลดปัญหาและแรงกระเพื่อมทางสังคมเขาคืนเลยเขาไม่รับเขาอยู่ของเขาดีๆอยู่แล้ว
คืน เอามาให้เขาทำไม
ผมไม่รู้ผมจะพูดอะไรเลย เอามาให้เขาทำไม เอาหวังว่าจะได้กระแสเขาเหรอผม
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ